F สิบหก A M คืออะไร เครื่องบิน F สิบหก A M คือเวอร์ชันที่ได้รับการปรับปรุงจาก F สิบหก A Block สิบห้า โดยผ่านโครงการ Midlife Update M L U ซึ่งเป็นการอัปเกรดระบบควบคุมการบิน อาวุธระบบเรดาร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้สามารถใช้งานได้ใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆอย่าง F สิบหก C D Block เศษห้าสิบส่วนห้าสิบสอง คุณสมบัติเด่นของ F สิบหก A M Radar and A P G หกสิบหก V สอง ที่พัฒนาขึ้นให้มีระยะตรวจจับเป้าหมายไกลขึ้น ระบบ Link สิบหก สำหรับการแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยรบอื่น รองรับอาวุธนำวิถีสมัยใหม่เช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ เจ ดี เอ เอ็ม ระบบอิเล็กทรอนิกส์และตู้ควบคุมการยิง Mission Computer ที่อัปเกรดจากมาตรฐาน Cold War เส้นทางสู่ประเทศไทย จากข้อเสนอของสหรัฐอเมริกาถึงการจัดซื้อ ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ มีรายงานว่าสหรัฐอเมริกาได้เสนอขายเครื่องบิน F สิบหก A M จำนวนหนึ่งให้แก่ยูเครนเพื่อสนับสนุนการป้องกันการโจมตีของรัสเซีย อย่างไรก็ตามเนื่องจากปัญหาด้านการฝึกนักบินและการบำรุงรักษา ทำให้กระบวนการถ่ายโอนล่าช้า ในช่วงเวลาดังกล่าวประเทศไทยซึ่งมีความสนใจที่จะเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศ จึงเข้าสู่โต๊ะเจรจากับประเทศผู้ครอบครองเครื่องบินเหล่านี้ โดยเฉพาะประเทศเนเธอร์แลนด์และเบลเยียม ผ่านความร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาและ เอ็น เอ ที โอ ซึ่งในที่สุดได้นำมาสู่การส่งมอบ F สิบหก A M ล็อตหนึ่งให้แก่กองทัพอากาศไทย เครื่องบินล็อตแรกได้เดินทางมาถึงประเทศไทยในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ท่ามกลางการต้อนรับอย่างเป็นทางการจากฝ่ายทหารระดับสูง และประชาชนที่จับตาดูความเคลื่อนไหวนี้อย่างใกล้ชิด ความสำคัญต่อกองทัพอากาศไทย หนึ่ง เสริมศักยภาพกำลังรบทันสมัย ปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมีฝูงบิน F สิบหก A B Block สิบห้า ซึ่งประจำการมาตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ แปดสิบ และแม้ว่าจะมีการอัปเกรดบางส่วน แต่ก็เริ่มล้าสมัยเมื่อเทียบกับภัยคุกคามยุคใหม่ การได้รับ F สิบหก A M ซึ่งมีระบบการรบแบบเครือข่ายและเรดาร์ที่ทันสมัยกว่าเดิม ถือเป็นการยกระดับกำลังทางอากาศโดยตรง ช่วยให้ไทยสามารถปฏิบัติการทั้งในรูปแบบ Air to Air และ Air to Ground ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สอง เป็นสะพานสู่การจัดหา F สามสิบห้า ในอนาคต หนึ่งในเป้าหมายระยะยาวของกองทัพอากาศไทยคือการจัดหาเครื่องบินรบยุคที่ ห้า อย่าง F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ซึ่งมีความซับซ้อนและต้องการการฝึกฝนระดับสูง การใช้งาน F สิบหก A M ซึ่งรองรับระบบการรบแบบ Network Centric และมีความสามารถใกล้เคียงเครื่องบินยุคใหม่ จะช่วยเป็นขั้นตอนเตรียมความพร้อมทั้งด้านบุคลากรและระบบสนับสนุนให้แก่กองทัพอากาศ มุมมองจากประชาคมโลก การที่ไทยได้รับเครื่องบินรบ F สิบหก A M ในช่วงเวลาที่ทั่วโลกต่างจับตามองสถานการณ์ในเอเชียแปซิฟิก นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ สหรัฐอเมริกามองไทยเป็นพันธมิตรสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และการอนุมัติการโอนย้าย F สิบหก A M แสดงถึงความไว้วางใจที่ลึกซึ้ง ประเทศในอาเซียนเช่นเวียดนามอินโดนีเซียหรือฟิลิปปินส์ต่างก็เร่งเสริมกองทัพเช่นกันการที่ไทยก้าวนำหน้าในการจัดหาเครื่องบินที่มีความทันสมัย ถือเป็นการเพิ่มอำนาจการป้องปรามในภูมิภาค จีนและรัสเซียซึ่งเฝ้าระวังการขยายอิทธิพลของตะวันตกในภูมิภาค อาจตีความว่าเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยเริ่มเลือกข้างในทางยุทธศาสตร์มากขึ้น ประเด็นที่ยังต้องจับตา หนึ่ง จำนวนและสถานะการใช้งาน แม้จะมีรายงานว่าไทยได้รับ F สิบหก เอ เอ็ม แล้วแต่ยังไม่มีการเปิดเผยจำนวนที่แน่ชัด และยังไม่ชัดเจนว่าทางกองทัพจะใช้งานเครื่องเหล่านี้ทันที หรือนำไปปรับปรุงเพิ่มเติมก่อน สอง ความพร้อมด้านช่างและอะไหล่ F สิบหก เอ เอ็ม แม้จะไม่ใหม่แต่ก็ต้องการการบำรุงรักษาและช่างเทคนิคที่ผ่านการฝึกมาโดยเฉพาะ หากไทยไม่มีความพร้อมเพียงพอในระบบหลังบ้าน อาจทำให้การใช้งานไม่เต็มศักยภาพ สาม ผลกระทบต่อยุทธศาสตร์ความมั่นคง การเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศอาจส่งผลให้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา หรือเมียนมาหันไปเสริมกองทัพของตนมากขึ้นเกิดการแข่งขันด้านอาวุธ Arms Race ในภูมิภาคโดยไม่ตั้งใจ บทวิเคราะห์เปรียบเทียบกับกองทัพเพื่อนบ้าน เวียดนาม เวียดนามมี เอส ยู ยี่สิบเจ็ด และ เอส ยู สามสิบ ซึ่งมีสมรรถนะสูงในภารกิจ Air Superiority แต่ไม่มีความสามารถในด้าน Network Centric เท่ากับ F สิบหก เอ เอ็ม ของไทย มาเลเซีย มาเลเซียใช้งานสูตร สามสิบ เอ็ม เค เอ็ม และกำลังจัดหา เอฟ เอ ห้าสิบ ซึ่งแม้จะทันสมัยแต่ก็ยังไม่มีเครื่องใดที่มีความสามารถครบเครื่องเหมือน F สิบหก เอ เอ็ม กัมพูชา แม้ยังไม่มีเครื่องบินขับไล่ไฮเทค แต่ความเคลื่อนไหวของไทยอาจผลักดันให้รัฐบาลกัมพูชาพิจารณาจัดหาอากาศยานรบจากจีน หรือรัสเซียในอนาคต เสียงสะท้อนจากสังคมไทย ในโซเชียลมีเดีย มีทั้งเสียงชื่นชมและคำถามวิพากษ์ กลุ่มผู้สนับสนุนชี้ว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและเสริมความมั่นคงให้ประเทศในยุคที่ภัยคุกคามไม่แน่นอน กลุ่มวิจารณ์มองว่าควรใช้งบประมาณกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสาธารณสุขมากกว่า นักวิชาการบางส่วนให้ความเห็นว่าการซื้อ F สิบหก เอ เอ็ม เป็นการต่อยอดที่ชาญฉลาดเพราะใช้ของมือสองแต่มีประสิทธิภาพเทียบเท่าของใหม่ ในราคาที่ถูกกว่า สามถึงสี่ เท่า สรุป การที่ F สิบหก เอ เอ็ม มาถึงประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของกองทัพอากาศไทยในยุคใหม่ เป็นการยกระดับขีดความสามารถอย่างแท้จริง และสะท้อนถึงการวางกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งด้านการป้องกันประเทศในระดับภูมิภาค แม้จะมีข้อกังวลในหลายประเด็นแต่หากมีการจัดการอย่างมืออาชีพ เครื่องบินชุดนี้จะเป็นกำลังสำคัญของไทยไปอีกหลายสิบปี และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ไทยสามารถก้าวสู่การเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีทางทหารของอาเซียนอย่างมั่นคง หากต้องการเวอร์ชัน พี ดี เอฟ หรือใส่ภาพประกอบและอินโฟกราฟิกเพิ่มเติม แจ้งได้นะครับ